เล่นตำแหน่งอะไรดีครับเนี่ย กิจเล่นตัวอะไรนะ
เอาอันนี้ไม่ให้ผมก็ได้ครับ
ว้าวได้เล่นเมดกลาง มาแล้วตูเลน
เจอคาเฟนี่สบายแล้วคาเฟนี่กูยิงเยี่ยวแตกหมดเลยไม่ต้องกลัวเลย
ตูเลนลูกรัก
ไม่ต้องห่วงพี่ผมจะเลี้ยงพี่อย่างดีเลยเลี้ยงพี่แบบขึ้นหิ้งอ่ะ รวบนี่ท่าไหนรวบวะ
เหลืออีก1 อาทิตย์ไกลงิด
ใช่เหรออ๋อมัน2 อาทิตย์เลยเหรอ
เห็นกิจบอก15 วันไม่ใช่เหรอ
ไม่กายโดนมา15 วันพี่
อ๋อ
มึงไม่เปิดเพลงอะไรกูบอกเลยให้เปิดเต่าง้อยไม่เชื่อกูเนี่ย
บอก
เฮียโหผมว่าเต่างอยน่าจะโดนหนักเลยว่ะพี่น่าจะขึ้น stream ไม่ได้
มึงเปิดเต่างอยลุงพลไม่ติดหรอก
ต้องเปิดใจเพชร
ก็ไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันตอนนี้น่าจะติดเลยแหละ
ก่อนตั้งใจเล่นกันนะทุกคนตอนแรกของวัน
สวัสดีเจแนนด้วยครับ
ขอบคุณทุก support ทุกไลค์ทุกแชร์นะเดี๋ยวจบตามมาอ่าน แชทนะจ๊ะ
วอร์มนิ้วเลยนี่วะ
อยากไปขโมยบัฟข้างบนจุงกระเบย ตัวเล็กแบบ
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมตามไป
เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นวะพี่
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์รับเว็บหน่อยพี่
มาดูดิ
จำ
อะไรวะ
กีฬาครึ่งหลอดเฮ้ยเอาเลยเหรอพี่เจ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยพี่กดผิด <laughs> พี่กด
มันโดดได้ไง
โอ้ยเหี้ย
skill 2เล่น
แค่
ตกใจเลยอ่ะไอ้สัตว์
อะไรคลิปตัวเนี้ยถ้ามันเอานะจัดแม่ง
เกิดอะไรขึ้นกับพี่นนท์วะ
ไม่รู้แต่เสียงแกมาเต็ม
พี่
มือลื่นมือลื่น จบล่างนะจบล่างนะ
นาคอสออฟติด meta นะครับใช่เหรอวะ meta ไหนวะเนี่ย
เจอแต่คิวเลนน่ะ อะไรของมึงเนี่ยฮะ
พี่นนท์ยิงพี่นนท์พี่นนท์ยิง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 หน่อยนึง
เป็นอะไรอะ อะไรอะ
จำ
สปินมาไล่กูทำไมอะ
เป็นลัมเบอร์พา carry วิ่งมากลางเฉยเลยครับพี่
เวเลนไม่ได้ปะต้องรอเวล4ก่อน
แอะ
อะไรวะไปไหนกันวะเพื่อนอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ลัมเบอร์เสียฟิก
อ๋อตรงกลางนะตรงกลาง
มันเป็นลัมเบอร์ไม่ได้ฟิก
ไปช่วย
ลัมเบอร์เสียฟิก มาร์กน่าจะเสียชีวิต
ไม่ตายไม่ตาย ไม่เล่นเนาะกลับดีอะ
กลับขอกลับกันกลับกัน เล่นล่างก็ได้
ข้างล่าง อ่ะยังอยู่กาเวดี้อยู่
มาเก็บภาษีพี่
ไปเนี่ยเอ้ยไปไหนวะหายเลย คาเวนี่ถอยไปแล้ว
เอาเปล่าคนนะกาย
เอาเดี๋ยว
หมุนแล้ว
ฟิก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 
มันฟิกมันฟิก
เดี๋ยวมันเล่นอะไรวะเนี่ย ก็ถูกกันในวันนะคอร์ส
ลัมเบอร์กับไอตัวเฮียวะซาต้าฟิกไปแล้วนะ
ตาตู้ ไม่ได้บวกฟาร์มไปก่อน
มันหายหมดเลย
แมปมืดมืด
ข้างล่างหาย
หน่วงหน่วงหน่อยหน่อยนะเนี่ย
เอาวะจะโลกให้
ได้นะ
ไปเล่นอยู่บน
ซาต้าหายนะ
เฮ้ย
ปิ้ว
เอาได้ป่ะคีล่า
โอ้มันมา
ไม่ได้ตีหมดแล้วอะ
เล่นไหม เฮ้ยกูรู้กูรู้กูรวบกูรวบกูรวบ
สวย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 มาแล้ว
ตายแน่นอนเลย ตาย
แน่
โอ้โหย
โอ้ ได้วะกิจ
เจ็บ
ต้องหมดแล้วเพื่อนสวยมา
มา
ไอ้มันทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
สวยอยู่เด้อ
มันหายนะคาไม่นี่หายนะไม่ได้ไม่รู้
ไอ้กิจไถ่สวย
ไปได้ปะ
ไม่มีอันติว่ะเสียดายเสียดายจัด
กูมาไป
กูไม่ฟิกนะ
มึงยังมีแค่
ไม่
ถ้าพี่ไม่ยิงแต่แรกผมแบบให้พี่ยิงทีเดียวมันก็ตายแล้วไงเบิร์ดใส่
กลับอยู่ล่างเอาไว้กลับอยู่ล่างกัน
ไม่มีอันติ
ปั๊บปั๊บปั๊บยิงตายเลย
เมื่อกี้ยิงอันติแล้วมันไปติดใครไม่รู้
กูมากิจ สองวิ่งงัด สวยจัดเลยวะ
ได้แค่นั้น
มาอันติมันคูดาวไปยังวะ
ยังไม่ได้ใช้
จากไฟล่างเมื่อกี้
โอ้ยนานแล้วมันหมดอะ
หายอ่ะคาไม่นี่หาย
ไม่เอานะพี่ไม่เอานะไม่เอานะ
ถอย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 16 วิมีอันตินะ
เออตีนกได้ตีนกได้ นกตัวใหญ่จังไอ้เหี้ย
กราวเด็ดปะเนี่ย
พี่นนท์เราซัดมันนะพี่ผมมาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวรอเว็บหน้าพี่รอเว็บหน้า
มึงอยู่กับคาไม่นี่สองตัวเลยสบายเลย
เรียกกูเผลอขึ้นโล่มาว่ะใช้โล่ก่อนทีนึงแล้ว
ยิงเล่น
ใครก็อยากได้รถ
อยากได้เหมือนกัน ว้าว
ว้าวตื่นเต้นเลยว้าวอุ้ยลอยได้
<laughs> ว้าวไปแล้ว ไปแล้วระเบิดตีแล้ว
JOP ลอยได้
น่าจะมาล่างเยอะว่ะพี่
ขี่กระเรียนเลยบินได้ไงวะเนี่ย
อย่าแยกกูกูขอร้องไอ้สัสเกือบเพื่อน
เอาซาต้าปะกายซาต้าปะ
เอาเดี๋ยว
นี่ลงมาอะไรของมัน
สวยงัดสองสยองขวัญ
มีโล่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 
งัดสองสยองขวัญแล้วเพื่อนจัดที่เดือดเลย
กดอันตีรัวๆกดอันตีรัวๆ
เอาเลย
รวบ
โล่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 
ครับพี่
งัดว่าไม่มีใครเห็น
กูแทงแล้วแทงแทงอยู่แทงแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ไปเลย
ไปมา
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไกลไกลไกลไม่ทัน
สบาย
กูเองไม่ต้องห่วงกูเอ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 งกู
เอ อไป
จบได้
เองมาร์ค
เลยโอ
แล้วนั่นน่ะ
ชุบมาร์คชุบชุบชุบ
้ยอย่าดูเลยวะ
ชุบชุบชุบแล้วชุบแล้วกูดาวอยู่ไกล
สวยสวยเพื่อนสวยสวยสวย
ไอ้โคตรโหดเลย
อ๋อกูชุบได้ด้วยสวย
ไม่ต้องมีความเกรงใจอะไรทั้งนั้นละถล่มมันไปเลย
เฮ้ย แต่ ช็อตนี้ถ้าผมไม่ได้บิงอโบของไอเดอะลาโคผมแห้งเลยนะทุกคน
กูชุบมึงขึ้นมาเมื่อกี้มึงตายไปแล้ว
เมื่อกี้ผมกดคาตาลิซึมไปแล้วเนี่ย
ว้าวว้าวชุบชุบ
เอ้ยกูตายกูตาย กูสายช่วยแชร์ แรงชิบหาย
เฮ้ยกูไม่ได้คิวนี่หว่าไปเมื่อกี้
หายแล้ววะหาย
มันมีคนลาดไอตัวที่ชอบขี่กระเรียน
เมื่อกี้ต้องให้เครดิตเพื่อนครับเพื่อนชุบสวย
ยังอีกยังไม่หยุดชุบสวยด้วย
เอาเปล่าคานี่เอาเปล่า
มาดิมีอันเตียพร้อมลัด
เขาเรียกว่าทักทายทักทาย
มี flicker นะเว้ย
อันติคาเฟนี่แล้วไงกูต้องการคีป
เอามา
กูไปยังวะ
กูมี flicker นะ
ไอ้บูยังอยู่ว่ะเดี๋ยวกูแยกกูโดให้เพื่อน
มีพิกเกอร์ผมว่าพร้อม
ดูเลือดกันดูเลือด
เอาว่า
ได้ชัวร์ได้ชัวร์ได้ชัวร์ ได้คนอ่ะ
โอ้
เปิด
ย
โอ้ย
ตาเปิดตาแล้วเปิดตาแล้ว
เท่
รวบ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 
สวยสวยสวยงัดสี่สยองขวัญงัดสี่สยองขวัญงัดสี่งัดสี่
สวยแต่ว่าอยู่ข้างหลังนะ
งัดสี่จริงไอ้เหี้ยแต่ว่างัดปุ๊บตายเลยสัตว์ <laughs> งัดสี่ปุ๊บตายเลยทุกคน
damage เยอะเกินสินะ
ป้อมกลางได้ปะเดี๋ยวกูไปโซนข้างบนให้
ทุกคนดูดิผมเป็นป่าทุกคนทำไมผมคิวแค่เนี้ย
เฮ้ยเก็บ คอเฮ้ยเก็บมันเลือดมีใช่ปะ
พี่ลาบไปไหนวะ
กลับบ้านมั้ง
เนี่ยคิวบักว่ะทุกคนคิวบักคิวบัก
บวาร์ปกลับไง
บอกแล้วนกกระเรียนขี้แย่งรัด
คิวบักคิวกายบัก เฮ้ยไอ้นาคอสยังออกโบเคนกันอยู่ป่ะ
โอ้โห
กูตก
กูตีอยู่ต้องนานไหน
meta มา 2 อาทิตย์แล้ว
<laughs> ทักทายพี่นนท์
เฮ้ยมึงให้กูสิเลือดกูไม่กูจะเอาเลือดอยู่
ไปให้มากูไปให้
เฮ้ยไอ้นี่อยู่นี่เว้ยตัวเดียวเลย
กูไปกูไปกูไป
สวย
รวบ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 พี่นอนถอยแล้วพี่ผม
กูไป
ไม่ได้
เดี๋ยวผมกลับไปรีก่อน
แบตล็อกเลย
กูกลับไปรีก่อนได้ปะ
นะ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ตายนะ
ว้าว
พี่เจน่าตาย
โอ้โหแม่งเอ้ยโทษว่ะห้าวไปหน่อย
พี่นนท์อีกประมาณ10 วิพี่น่าจะโดนกระทืบ
กูมีสปรินต์อ่ะกูพร้อมวิ่งตลอดเวลาเลย
หอมใส่ดิพี่ หยอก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 
เฮ้ยโอ้ยมึงสไลด์ไปนะมึง
สวัสดีครับพี่มาสวัสดีครับชานอนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ น้อง main support มาร์ค support จำเป็นนะแต่ไม่เป็นไรมาร์คเล่นได้มัน
นั่นดูจากฝีมือเราไม่ได้ให้ support จำเป็นนะเฮีย main sup
สวยทั้งนั้นทีล่า
เมนซับตั้งแต่เกิด
เอ้ยฟ้าฟ้าฟ้า
ออกบูมสติ๊กยังดีป่ะกิจตอนเนี้ยตูเลน
ดีครับ
ออกมายิงหน้ามันสักนิด
เอลพีการหยิดให้บู
เฮ้ยขอบคุณมาก
สามตัวนะตรงนั้นนะ
ว่าแล้วก็ใช้อันติลาดคีฟซะหน่อย เฮ้ยมีคนมาช่วยตีด้วยไม่ใช่ละ
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่
ไอ้มีไปเล่นไหมผมมี ulti มา
ถ้าคิวแตกก็ลาก่อน
ร่วมหน่อยมาร่วมหน่อยมาเอ้ยไอ้ไกไงมา
เฮ้ยเบิร์นได้เนี่ย
ตีดาป่ะ
ตีได้พี่
มันอยู่นี่นะเว้ยมันเห็นนะเว้ย
รอเนี่ยรอเนี่ยได้ป่ะ
เห็นก็เอาคนดีครับ
อันติมาแล้วจ้า
เปิดตาแล้วเปิดตาแล้วเปิดตาแล้วคีร่าอยู่ข้างหลัง
เอานี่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 ขี้หลาขี้หลา
อันติมาแล้วจ้า
ขี้หลาขี้หลาผมขอ
รวบแล้วรวบแล้ว
โอ้โหมันจะฆ่ากูให้ได้เลยอะ
คิวบ้างขอร้องได้โปรด
ทำกลางแล้วตี dark ได้เลยนะครับ
จัดไปครับจัดไปครับลมโน 0.5 เหนือก็โน 1เนี่ยคิวบักว่ะ
<laughs>
คนว่าตอนนี้ผมคิวจะนำตายไหม
เออไปไหนวะ
ปล่อยในบ่อมันพี่เฟี้ยว
ปล่อยในบ่ออ่ะกูเดินปล่อยจริงๆอะเนี่ย
ใช่ <laughs> เฮ้ยงัดได้งัดได้เอาว่างัดสามเลยเหรอ
กูโลกฟิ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 ก
อ๋อ
โอ้ไอ้กายรีบเปิดไปหน่อยว่ะเมื่อกี้หน้ารอกู
เออ
หน้ารอกูเมื่อกี้
สามแยกแล้ว
จะได้
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งโทษทีว่ะมันจังหวะแบบแม่งรวบแม่งอยู่ใกล้กันแบบยังไงก็ต้องไปอ่ะแต่ว่าค่าเท่ากันมาร์คเพราะว่ามันมีล้าง
รู้ว่าแพงมากัดคอกูได้นะไอ้กีล่า
เมื่อกี้ล้างลัมเบอร์ช่วยชีวิตไม่งั้นบอกเลยว่า mega rampage
กูปล่อยล่างดีกว่าปล่อยล่างแล้วคลิปมาพอดี
ทำให้เย้ายวน อ้าวบูหายไปไหนวะ
มาฆ่ามังกร
เฮ้ยกู
มันขโมย
กูแล้ว
งัดสามสยองขวัญได้เนี่ยเอาป่ะ
ไปมันขโมยไป
มันเจ็บเจ็บเจ็บ
เอากูรวบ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 
ไปแล้ว มาได้หมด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 ได้
ตัดตัว
มาเลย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 กูโดนป้อมตีอยู่กูโดนป้อมตีอยู่
หมดมาดีมาดีคิว4 แล้วขออีกตัวคิว 5แล้วก็มาดี
นั่นแหละ
แอดติดเยอะเอ้าเข้าไปทำอะไรในป้อมเนี่ย
มาดีเฮ้ยตรงนี้เว้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตายมันก็ตาย
เอ้ ยอะไรวะ
เราห้าวไง
อะไร
แล้วแค่
อ่านเกมไปแล้ว
ตายคู่กัน
ห้าวไง
ว่าใจเพื่อนเก็บ5
อะไรวะ
อ่า
เอาฮะเราตายแล้วอ๋ออะไรวะตายหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
อ๋อ
พี่นนท์ MVP ปะเนี่ย
กูไม่ตายเลยอ่ะกูรอทิมอย่างเดียวเลย
ตัดเต็มเม็ดเยอะ
ว่าไม่เอา
เฮ้ยมันมามันเกินมันเกินมันเกินยิด
ขอบคุณอีก 250 ดาวครับ